จ่าวิรัชนะคะ ปากน้ำโพ ร้านขายน้ำพริกค่ะ จ่าวิรัช อืม หอมปลาร้าเลยค่ะ อืม ปลาร้าต้มสุก มีหลายอย่างค่ะ อืม หอมมากเลย นี่นะคะ มีแจ่วบอง มีปลาร้าต่างๆ สุกค่ะ มีแบบดิบแบบสุก มีแมงดาก็มีนะคะ นี่ค่ะ มีหลากหลายให้เลือกค่ะ อืม เราก็มาดูนะคะ น้ำพริกจ่าวิรัช น้ำพริกนรกปลาย่างแมงดาเพียงสิบบาทเท่านั้นค่ะ อ๋อ ขายเป็นแพ็คเล็กๆนะคะ พอดีคำ นี่นะคะ ก็ดูในตู้ก็มีค่ะ ซื้อครบห้าร้อยบาท รับ รับลุ้นทองด้วยนะคะ อันนี้มีหลากหลายให้เลือกค่ะ แต่ที่เด่นเขาของเขาก็คือ น่าจะเป็นน้ำพริกนะคะ เนี่ยค่ะ น้ำพริกจ่าวิรัช แม่ค้าอันนี้อะไรอะคะ เป็น เป็นแบบสุกใช่ไหมคะเป็นปลาร้าทรงเครื่อง
ค่ะ ปลาร้าทรงเครื่อง
ถ้า ถ้าต่าง ต่างจากแบบนี้คือยังไงคะ
แจ่วบองเป็นปลาร้าพริกแห้งค่ะ
อ๋อ เป็นพริกแห้ง อันนี้เป็นพริกสดเหรอคะ อ๋อ กินคนละแบบเหมือนกันใช่ไหมคะ
ค่ะ
คล้ายๆกัน แต่แบบนี้อัน อันนี้เป็นดิบ อืม แมงดาก็มีนะคะ จ่าวิรัชค่ะ นี่โป้งบังนะคะ <laughs> อันนี้เขาขึ้นชื่อเรื่องน้ำพริกนะคะ แต่เขาก็ขายข้าวแล้วก็ขายก๋วยเตี๋ยวด้วยค่ะ ผลิตภัณฑ์ชุมชนเกษตรที่จ่าวิรัชนะคะ อันนี้ก็จะเป็นผักกาดหวานนะคะ เขาเรียกว่าหัวไชโป๊ แล้วก็มีน้ำตาล น้ำตาลนะคะ น้ำตาลเมืองเพชรค่ะ อันนี้ที่น่าซื้อก็คือปลาสร้อย ปลาสร้อยป่นค่ะ เป็นแบบนี้กระปุกละห้าสิบบาท โอ้เขาไปทำน้ำพริกนะคะ ก็มีกะปิ มีข้าว มีมะขาม มีน้ำตาลเขาก็ขายนะคะ เป็นผลิตภัณฑ์การเกษตรของจ่าวิรัชค่ะ จ่าวิรัชปากน้ำโพค่ะ นี่นะคะ น้ำ น้ำปลาร้าเขาก็มีค่ะ น้ำปลาร้าต้มสุกปรุงรสแม่ไพลินจ่าวิรัชปันสุขค่ะ ก๋วยเตี๋ยวจ่าวิรัชมีอะไรแนะนำบ้างคะ มีเส้นอะไรบ้างอะคะ
มีเส้นเล็ก เส้นหมี่เหลือง เส้นใหญ่ เส้นหมี่ขาวค่ะ
โอ้ น่ากินนะคะ ขายชามเท่าไหร่เนี่ย
อันนี้จะเป็นเกาเหลานะคะ หกสิบบาท
อ๋อ ไม่แพงนะคะ เยอะเลยให้เยอะ อร่อยนะคะ ค่ะ มาอุดหนุนกันได้นะคะ ก๋วยเตี๋ยวจ่าวิรัช อยู่ อยู่ที่จังหวัดอะไรอะ
จังหวัดนครสวรรค์
อ๋อ นครสวรรค์ นั่งรถมาไม่รู้เลย <laughs> กะเพราไข่ดาวนะคะ ของจ่าวิรัชอะค่ะ โอ้ น่ากินนะคะ มีหมูกรอบด้วย ใส่ไข่ดาว มีหลายอย่างนะคะ เป็นหมูสับ มีกะเพราอะไรบ้างอะคะ
ทานนี่ปะคะ
ไม่ใช่ค่ะ ถามว่ามีกะเพราอะไรบ้างคะ
มีกะเพราหมูกะเพราไก่แล้วก็
อ๋อ
กะเพราทะเลกะเพราหมูกรอบกะเพราหมูแดดเดียว
โอ้โห น่ากินทุกอย่างเลยนะคะ โอ้โห อันนี้หมูกรอบดูสิทำอร่อย โอ้ ไข่ดาว นี่นะคะ จ่าวิรัช